มาถึงสวิสฉันก็งงว่าเฮ้ยสวิสมีมาม่าไทยก็เลยอยากจะลองชิมว่ามาม่าที่นี่เหมือนกับมาม่าที่ไทยหรือเปล่า
แต่มาม่านี่คือแปดฟรังก์สองสามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ ฮะ
รสชาติเหมือนกันไหมอ่ะจริง
เออก็เหมือนแหละกินไม่ให้เหลือสักหยด
ๆอยากกินมาม่า
ก็มาถึงสวิสฉันก็งงว่าเฮ้ยสวิสมีมาม่าไทยก็เลยอยากจะลองชิมว่ามาม่าที่นี่เหมือนกับมาม่าที่ไทยหรือเปล่า
แต่มาม่านี่คือแปดฟรังก์ก็คือเท่าไหร่ยี่สิบหกหรอ
แปดสี่สามสิบสอง
สามสองสามสองสามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบ
สามร้อย ฮะ ฮะ
ด้วยสิบสี่บาทบ้าง
สามร้อย
สี่ร้อยยี่สิบ
ถ้วยละสามร้อยยี่สิบ
ไม่แต่ว่ามันไม่ใช่มาม่าธรรมดาไงเธอ
มันเป็นมาม่าที่ยังไงคะดูวิวค่ะ
มันเป็นมาม่าที่แบบอยู่บนภูเขาเมาท์พิลาตุสน่ะมันคือแบบว่า
ชมวิว
เออ มันวิวแบบนี้อ่ะ
ฝั่งฝั่งนี้เห็นหิมะใช่ไหมแต่ว่าฝั่งนู้นจะเป็นเหมือนเมือง
ใช
แต่ว่าเราเลือกนั่งฝั่งนี้เพราะว่า
่
ไม่มีที่นั่งไม่มีที่นั่ง
เพราะไม่มีที่นั่ง รสชาติเหมือนกันไหมอ่ะจริงๆเหมือนถ้วยสิบสี่บาทไหม
เออก็เหมือนแหละ เธอมันก็คือถ้วยเดียวกันนะ
อ่าถ้วยเดียวกันนะ
แต่ราคาสามร้อยยี่สิบบาท
เก๋ๆนู่นคุณเสี่ย
จะถามหาไวน์นะแพงมาก คือกินรองท้องกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคือมันหิวไงเพราะว่าเราก็เดินทางขึ้นเขามาชั่วโมงหนึ่งบ้างเมื่อกี้เนาะเกือบชั่วโมงเดินขึ้นไปข้างบนอีกครึ่ง
ก็ ห้าร้อยป่ะ
ใช่
ชั่วโมงก็เริ่มหิว ก็กะกินก๊อกแก๊กแต่
ว่าซื้อข้างบนได้
ฉันจะกินไม่ให้เหลือสักหยดฉันจะกินไม่ให้เหลือสักหยด คอยดูเถอะ
นี่ไงชมวิวอ่ะชมวิว อยากกิน มาม่า
ก็มาถึงสวิสฉันก็งงว่าเฮ้ยสวิสมีมาม่าไทยก็เลยอยากจะลองชิมว่ามาม่าที่นี่เหมือนกับมาม่าที่ไทยหรือเปล่า
แต่มาม่านี่คือแปดฟรัง
สามร้อย
สามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบ
สาม ฮะ ฮะ ถ้วยละสามร้อยยี่สิบ
ไม่แต่ว่ามันไม่ใช่มาม่าธรรมดาไงเธอ
มันเป็นมาม่าที่ยังไงคะดูวิวค่ะ
เป็นมาม่าที่แบบอยู่บนภูเขาเมาท์พิลาตุสรสชาติเหมือนกันไหมอ่ะจริงๆเหมือนถ้วยสิบสี่บาทไหม
เออก็เหมือนแหละ เธอมันก็คือถ้วยเดียวกันนะกินรองท้องกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคือมันหิวไงฉันจะกินไม่ให้เหลือสักหยดฉันจะกินไม่ให้เหลือสักหยด
ได้
คอยดูเถอะ